สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจมอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับสร้อยข้อมือเพชร Van Cleef and Arpels ตัวเรือนทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรเกสร ยี่สิบสี่ เม็ด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กะรัต ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร หนักรวม สิบเจ็ดจุดเก้าห้า กรัม ราคา เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับสร้อยข้อมือชิ้นนี้นะครับ เป็นงานแบรนด์เนมนะครับ เป็น luxury brand จากฝรั่งเศสนะครับ แบรนด์นะครับ Van Cleef and Arpels นะครับ ขอเล่าประวัติย่อๆนะครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ luxury จากฝรั่งเศสนะครับ ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะครับ หรือตรงกับปี พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ พี่ๆที่ชอบงานเครื่องประดับงานแบรนด์เนมนะครับ แบรนด์ luxury นะครับ ต้องรู้จักแบรนด์นี้ดีแน่นอนครับ แบรนด์นี้นะครับ ทำเครื่องประดับให้ราชวงศ์มาหลายชิ้นแล้วนะครับ ชิ้นงานแต่ละชิ้นมีความสวย มีความเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสูงนะครับ ชิ้นงานจะเป็นสไตล์น่ารักนะครับ ราคานะครับ แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ชิ้นงานเป็น luxury brand นะครับ ชิ้นงานนี้นะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากใบ clover นะครับ four leaf clover นะครับ สื่อถึงความโชคดีนะครับ มีโชคลาภนะครับ และช่วยปกป้องคุ้มครองผู้สวมใส่นะครับ ส่วนงานเพชรนะครับ ให้มา ยี่สิบสี่ เม็ดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กะรัตนะครับ เฉลี่ยเม็ดละ สี่จุดเจ็ด ถึง ห้า ตังค์นะครับ พี่ๆสบายใจได้เลยนะครับ เรื่องคุณภาพเพชรนะครับ เนื่องจากเป็น luxury brand นะครับ เพชรคุณภาพดีเยี่ยมแน่นอนครับ ขาวสะอาดเล่นไฟแน่นอนครับ ความสะอาดนี่ดีแน่นอนครับ งานเพชรนะครับ เป็นเพชรเดิมนะครับ เพชรเดิมของทางแบรนด์นะครับ เป็นเพชรแท้หมดนะครับ สามารถออกใบเซอร์ได้หมดนะครับ ส่วนความยาวเส้นนี้นะครับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ลักษณะเด่นของแบรนด์นี้นะครับ ชิ้นงานนะครับ ที่เป็นสร้อยข้อมือหรือสร้อยคอนะครับ สามารถนำมาต่อกันได้นะครับ เพิ่มความยาวได้นะครับ เพียงแค่นำตัวล็อกเขานะครับ ไปเกี่ยวกับอีกชิ้นงานนะครับ พี่ๆสามารถเพิ่มความยาวได้นะครับ ถือว่าเป็นชิ้นงานที่ใช้งานได้หลากหลาย แล้วก็มีความสนุกในตัวเองสูงนะครับ ชิ้นงานมีหลายสีนะครับ ตรงนี้ตรงห่วงนะครับ สามารถนำมาต่อกันได้นะครับ พี่ๆจะซื้อเส้นอื่นมาต่อกันได้นะครับ เป็นสร้อยคอสองทบหรือ two-tone หรือว่าสร้อยคอโชว์หลังได้นะครับ หรือพี่ๆท่านไหนนะครับ ซื้อหลายเส้นนะครับ และนำมาต่อจนความยาวเพียงพอนะครับ สามารถใช้เป็นเข็มขัดได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นโลโก้แบรนด์เขานะครับ ถ้ามองไม่ชัดขออภัยนะครับ จะสลักชื่อ วี ซี เอ ไว้นะครับ หรือย่อมาจากชื่อแบรนด์เขานะครับ Van Cleef and Arpels นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตัวล็อกนะครับไม่ใหญ่นะครับ ตามสไตล์งานนอกนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้คุ้มค่านะครับ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นงานมือหนึ่งนะครับ เป็นงานสร้อยข้อมือนะครับ แบรนด์นี้นะครับที่ไม่มีงานเพชรประดับนะครับ ประดับด้วยหินธรรมชาตินะครับ สตาร์ท สองแสน กว่านะครับ แต่ถ้าชิ้นไหนนะครับมีเพชรประดับนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ ชิ้นงานนี้เป็นสร้อยข้อมือมีเพชรประดับนะครับ ราคาแพงแน่นอนครับ ให้เทียบขนาดต่อใบนะครับ ต่อเหรียญสิบนะครับ ขนาดประมาณนี้นะครับ ชิ้นงานที่ไม่มีเพชรประดับนะครับ เป็นงานทองล้วนนะครับ หรือมีหินสีประดับนะครับ ตามช็อปนะครับ ขายอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น บวกนะครับ ส่วนเส้นนี้มีเพชรประดับนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ กะรัตนะครับ คุณภาพเพชรดีเยี่ยมแน่นอนครับ ความยาวนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ พี่ๆที่ข้อมือใหญ่นะครับ ใส่ได้แน่นอนครับ เป็นงาน luxury นะครับ ราคาเพียงแค่ เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดไปได้หลายแสนนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับ ตรงนี้ไม่มีเพชรประดับนะครับ แต่เป็นลายที่เล่นไฟนะครับ เพิ่ม texture กับชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานลายน่ารักมากนะครับ เป็นลาย four leaf นะครับ เส้นนี้นะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ เงื่อนไขต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มองหางาน Van Cleef อยู่นะครับ ขอแนะนำชิ้นนี้นะครับ ประหยัดไปได้หลายแสนนะครับ เป็นของแท้หมดนะครับ สามารถตรวจสอบได้หมดนะครับ ตัวเรือนเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานแบรนด์เนมนะครับ งาน luxury นะครับ เป็นงานอีกชิ้นนะครับ ที่น่าลงทุนนะครับ ราคาเขานะครับ ยิ่งเก็บนะครับ ตามมูลค่าของชิ้นงานนะครับ ยิ่งหายาก ยิ่งอายุเยอะ ชิ้นงานยิ่งราคาพุ่งนะครับ ชิ้นนี้ราคา เก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สามารถมัดจำติดจองได้ตามปกตินะครับ มัดจำวันนี้เพียงเล็กน้อย จ่ายครบเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหานะครับ เสาร์อาทิตย์ที่ สิบเก้า ยี่สิบ นี้นะครับ ตุลาคมนะครับ ไม่สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ เนื่องจากไปต่างจังหวัดนะครับ แต่หลังจากนั้นสามารถนัดรับมือได้ตามปกตินะครับ ที่ เจ เจ มอ นะครับ แต่สามารถสั่งออนไลน์ได้ตามปกตินะครับ มีวงเงินคุ้มครองการจัดส่งหมดนะครับ ถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระ